สวัสดีครับผมพี่น้องมื้อนี้สิพาไป ยามลีเด้ออยู่นาลุงทราย หน้าปลาดอู้ยเบิ่งครับเบิ่งวิวครับพี่น้อง เบิ่งวิวเบิ่งวิว น้องสาเราหลายหลายครับมีแต่ปลาครับผมปลาหลายน้องสาเรา ยามมากินเที่ยงนี่ละครับ มาอูกินเที่ยงแหละเพราะว่า ได้ข่าวว่าปลาหลายหลายแล้วว่าเลยมายามเอามื้อนี้เจ้าของเพิ่นก็อยู่นานี่ล่ะ อืมของเพิ่นไปตัดหญ้าบ่บางหันเห็นแวบๆเบิ่งไปเบิ่งปลาอยู่ลีครับพี่น้อง ปลาข้อน้อย ปลาธรรมชาติครับปลาธรรมชาติปีนี้หลายๆนี่ครับลีครับผมนี่คือลีของคนอีสานบ้านเฮาเนาะ วิธีไทยวิธีคนอีสานพามาเบิ่งลีมื้อนี้เบิ่งครับเบิ่งปลาเบิ่งครับปลา ปลาครับผมใหญ่เบิ่งปลาด้วยครับ นี่แหละครับ คือลีครับผม ทุกหน้าที่มีทุกหม่องที่มีครับผมลีนี่มีมีแต่ทุกไฮทุกทงครับผม หน้าไผก็มีเบิดแต่มีหน่อยมีใหญ่ลีหน่อยลีใหญ่เบิ่งปลาครับเบิ่งปลาเบิ่งปลาครับนี่ครับเบิ่งปลาเบิ่งปลา อืมครับอู้ยปลาเพิ่นเนาะครับมื้อเช้าก็มายามครับเพิ่นเห็นบ่ครับ บักหลายครับผม